สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ที่ก็ ตอนนี้จะมาม็อบนะคะ <laughs> แต่แวะตลาดนัดก่อนนะคะ แวะถ่ายภาพบรรยากาศตลาดนัดให้ดูก่อนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นตลาดนัดตรงพหลโยธินนะคะ ใกล้ๆตึกตึกช้างนะคะ ตรงนี้ ก็จะเดินดูเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นผลไม้นะคะ ผลไม้ ก็เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ เพราะว่าไม่ได้เปิดไมค์เดี๋ยวก็ เดี๋ยวค่อยไป จัดการ พากเอานะคะบางบางช่วงบางตอนอาจจะไม่มีเสียงนะคะ ก็ มาดูกันนะคะ ว่าแถวนี้มีอะไรขายนะคะ อันนี้ก็ผลไม้นะคะ ถ้าเหมือนตลาดนัดบ้านเรานี่จะมี ของขายเยอะนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ นะคะเพื่อนๆผลไม้นะคะ ก็ เดี๋ยวค่อยซื้อถ้าจะไป เซ็นทรัลเวิลด์นะคะเอ๊ะไม่ไม่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ นี่นะคะของขาย ตลาดที่ที่ที่ไม่เคยมาตลาดนี้นะคะ ตลาดตรงนี้นะ เพราะว่าอยู่ไกลบ้านนะคะ ก็วันนี้ก็มานะ ไปดูนะคะ
แม่ไม่ไหวแล้วขอแม่ก่อน
อันนี้น่าจะ แล้วอันนี้ก็ผลไม้เหมือนกันนะคะ
หนึ่งโลค่ะ ส้มลดโลละสี่สิบแล้วนะคะจะสี่สิบห้าอุตสาสี่สิบบาทหวานเจี๊ยบเลย
ก็มี อะไรนะคะ มัน มันไอ้ฝนตก ฝนตกนะ ผักพื้นบ้านนะคะ อาหารพื้นบ้านผักพื้นบ้านแล้วก็ ตลาดนัดก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นะคะ อันนี้ก็ปลาทูนะคะปลาทูนะปลาทูตัวเบ้อเร่อเลย ขนมแค่หมูนะคะ ก็จะมีทุกอย่างนะ จะมีเป็น อ๋อมีกุ้งสดๆขายด้วยนะคะ
กับอาหารจีนครับผม
อันนี้ก็จะมีพวกยำนะยำ ยำตามสั่งอะไรนะคะสดๆนะคะเพื่อนๆ เขาขายกันสดๆเลยนะแล้วก็มีปลาทอดค่ะ มีไก่มีทุกอย่างนะ ขนมหวานนะคะขนมหวาน ขนมหวาน แล้วก็กุ้งเผานะคะ เนื้อกุ้งเผา นี่ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆตลาดนี้ก็ไม่ไม่ใหญ่นะคะเป็นเขามาไม่หมดเพราะวันนี้ฝนตกเนาะ ฝนตก นี่ก็อาหารถุงนะคะ วันนี้เขาเออฝนตกอ่ะ พี่ทิพย์จะไปที่เอ่อม็อบที่ตรงไอ้นี่นะคะ เจอกันค่ะ อันนี้ก็เป็นหม่าล่านะคะ
ยังไม่เสร็จเลยผัวไปไหนก็ไม่รู้
อันนี้ผักนะคะผัก มี ยอดมะพร้าวนะคะเนี่ย อันนี้ยอดมะพร้าวนะคะทุกคน มันมีทุกอย่างนะ มีสายบัว บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีเสื้อผ้าขายด้วยแต่ฝนตกเขาจะเก็บกันเนาะ เดี๋ยวพี่ทิพย์ไปซื้อของนิดนึงแล้วก็เดินไปที่ อ่าม็อบตรงไอ้ เซ็น เซ็นทรัลนี้ค่ะห้าแยกเซ็นทรัลนี้นะคะก็มาดูกันเนาะ อันนี้ก็คืออาหาร อาหารอีสานอาหารพื้นบ้านนะคะ ก็มีตั้งกบตั้งเขียดปิ้ง มีหมดนะคะ ปูย่าง
ปิ่งเดียวพอดี
อันนี้ก็เป็นกล้วยไข่นะคะกล้วยไข่ผลไม้นะคะ ก็
กล้วยไข่สี่สิบกล้วยน้ำว้าสี่สิบห้าสิบเลยจ้า
กล้วยน้ำว้านะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นพวกมะนาวมะนาวของแห้งเนาะ แล้วก็ขนม อืมโอเคนะคะเพื่อนๆจะประมาณนี้เนาะ